สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่ 25 นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้หลวงพี่เล่ามาสรุปโค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทย วันที่1ธันวาคมเนาะหลวงพี่เรามาสรุปชุดล่างนะคะพี่น้องคะมาสรุปชุดล่างงวดที่ผ่านมาแนวทางของหลวงพี่เราก็เข้า37ล่างตรงๆค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะหลวงพี่คะ
พอที่หลวงพี่โทรมาหาแอดมินก็เพราะว่าเป็นห่วงทาง FC ของทางช่องเบิ่งแล้วรวยของเฮาเนาะ
ค่ะ
ถือว่าหลวงพี่ก็มาขอประกาศเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย1 ธันวาของหลวงพี่ดีกว่าเดานี่เกี่ยวแก่กับ ล่างอย่างเดียวเท่านั้นนะส่วนเลขใหญ่3ตัว2ตัวบนนั้นก็ตามนั้นแหละทุกอย่างคงที่แต่เพียงแค่ว่า โค้งสุดท้ายนี้หลวงพี่ขอประกาศเพิ่มเติมตัวเลข1คู่เกี่ยวกับด้าน2ตัวล่างเท่านั้นนะ
ค่ะ
ตัวเลขที่เพิ่มเติม2ตัวล่าง1คู่นี้ก็คือ3883ไปกับ
ค่ะ
เนื้อหาสาระทั้งหมดมันก็มีเพียงเท่านี้แต่ถ้า ยังไงก็ย้อนดูอีกทีว่าก่อนหน้านี้ในคลิปแรกหลวงพี่ให้แนวทางตัว2ตัวล่างมาก็มีด้วยกันที่23 25 35ไปกลับใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ เลขไม่มาด้วยกันทั้งบนและล่างก็82 28 2ไม่มากับ8 8ไม่มากับ2แต่สามารถแยกกันไปอยู่ที่ตัวอื่นได้ยกเว้น หลักสิบหลักร้อยบนมาได้
ค่ะ
เพิ่มเติม3883เป็นตัวเพิ่มเติมเลข2ตัวล่างตอนนั้นทั้งหมดก็จะรวมเป็นแค่4คู่ไปกลับนะเนาะ
ค่ะ
แต่ตัวเน้นก็เน้นเหมือนเดิม23 25ที่เคยเน้นไว้ก่อนหน้านี้ก็เหมือนเดิมคงที่
อ๋อตัวเน้นนี่2325นะคะหลวงพี่
คงที่เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเพิ่มเติมมา1คู่เป็นตัวกัน
ค่ะ
เพราะว่าหลวงพี่ไปค้นพบแนวทางที่มันโคจรอยู่มันมีตัวหนึ่งมันโผล่มามันมีเลข8ด้วยงวดนี้ซึ่งมันได้1กับ8
ค่ะ
2ตัวมาตัวที่ว่านี้สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งมันได้1กับ8งวดก่อนมันได้0กับ7
ค่ะ
ก็คือกล่าวก็คือหลวงพี่มีเลข2ตัวมาตัวล่างอยู่3สูตรแต่ทีนี้เนี่ยมาค้นพบตัวนี้เนี่ยว่ามันมี1กับ8 1ดัดล่างออกเลข8มาแน่นอนก็เลยเอามากันเป็น3883
โอ้ค่ะหลวงพี่
ซึ่งเลขเด่นงวดนี้ก็ มันก็กลายเป็นเลขดังยอดเลขติดท็อปฮิตไปแล้วแล้วก็เกี่ยวกับ เลข2กับเลข3นั่นแหละเลขล่าง
ค่ะ
อะไรกันนี่แหละก็เลยเป็นที่มาของ โค้งสุดท้ายที่หลวงพี่ติดต่อมาทางแอดมินนะ
ค่ะ
เพราะเป็นห่วงเพราะใส่ใจเพราะคิดถึงเพราะอยากจะให้ได้โชคก็จึง ทำคลิปโค้งสุดท้ายนี้ขึ้นมา
ค่ะหลวงพี่คะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนใครเอ๊ะเดี๋ยวก่อนใครเป็นเจ้าของช่องกันแน่เนี่ยทำคลิปโค้งสุดท้ายขึ้นมา
<laughs>
อ้าวหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยเด้ออย่าประมาทเด้อ
ค่ะหลวงพี่คะ
งวดอย่าลืมนะว่างวดที่ผ่านมาหลวงพี่เองก็เน้นผิดตัวไปก็เป็นได้เหมือนกันใครๆก็สามารถเน้นผิดได้นะแต่อย่าประมาทแม้แต่คู่เดียวนะ
ค่ะหลวงพี่
ขอทุกคนโชคดีนะฮะเจริญพร
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางเน้นย้ำ โค้งสุดท้ายชุดล่างรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแนวทางชุดล่างนะคะพี่น้องคะชุดล่างของหลวงพี่นะคะมี2 3ค่ะ2 3 2 5 3 5 3 8นะคะพี่น้องคะ2 3 2 5 3 5 3 8ชุดนี้อย่าลืมกลับเอาไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อหลวงพี่เล่าเน้น2 3กับ2 5พี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย37นี่มาแบบตรงๆเลยค่ะบ่ได้กลับนะคะพี่น้องคะแต่ว่าหลวงพี่เราก็กำชับไว้เนาะชุดนี้อย่าลืมกลับเอาไว้นำว่าซั่นละว่านะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขบ่มานับกันนะคะก็คือ2882 2882ทั้งบนทั้งล่างบ่มานับกันสำหรับงวดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยชุดล่างนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทาง ช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยชุดล่างนะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเบิ่งแล้วรวยเว้าแข่งกันกับจรวดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็25แล้วพี่น้องอีก5มื้อ6มื้อนะคะ ประกาศผลรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องงวดนี้ก็เพิ่นสัญจรไปจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พี่น้องคะFC เพิ่นบอกกันนะพี่น้องแอดก็บ่ได้เบิ่งเนาะนะคะพี่น้องคะแอดก็บ่ได้เบิ่งคือกันตัวแต่ว่า FC เพิ่นไลน์มาบอกว่าไปสัญจรอยู่ที่กำแพงเพชรว่าซั่นพี่น้องคะจังใดก็สำหรับแนวทางของหลวงพี่ก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งหลวงพี่เรามั่นใจที่พี่น้องงวดนี้นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าแนวทางของหลวงพี่นี่รัฐบาลไทยกับเขานะคะ ช่วงนี้นะคะ รัฐบาลไทยกับเขาข้ามโค้งกับเขาข้ามโค้งเขา2มือแล้วพี่น้องแนวทางของหลวงพี่กับเขามาได้2มือแล้วสำหรับข้ามโค้งนะคะ พี่น้องคะรัฐบาลกับเขามางวดที่ผ่านมานี่37ตรงๆพี่น้องชุดล่างบ่ได้กลับเลยนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องสำหรับเซียนท่านใดอาจารย์ท่านใดนะคะหากที่อยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องทางช่องเนาะกะโทรหาแอดได้เด้อค่ะเด้อตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ก่อนที่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็สิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์เนาะแล้วก็ ID Line นะคะ พี่น้องสะดวกทางใดติดต่อเข้ามานะคะ พี่น้องคะยินดีต้อนรับทุกๆอาจารย์ ทุกๆแนวทางทุกๆเซียนเด้อค่ะ พี่น้องโอ้ยหนาวแล้วพี่น้องคะหนาวแล้วลูบไปทั้งนั้นขากระแตกแตกพี่น้องเอ้ยขากระแตกแขนกระแตกพี่น้องบ้านพี่น้องหนาวคือกันไป แต่ว่ามื้อนี้ช่วงยามเว้นนี่ก็บ่หนาวดอกพี่น้องก็ฮ้อนๆแหน่จักหน่อยล่ะ แต่ว่ามันสิหนาวก็ช่วงเช้ากับช่วงแลงอะนะพี่น้องหั่นล่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้พี่น้องท่านใดเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบิ่งแล้วรวยในพี่น้องแอดก็สิได้หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับโค้งสุดท้ายแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาชุดล่างรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนไปก่อนนะคะ พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี